โอ้ย มาไหนแล้วเนี่ย โอ้ เท่าไหร่ละประมาณ เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ตรงไหน เฮ้ยลูกป่าว่า ต้องอ่านคำด้านบนไว้ซะ เพื่อลูกจะได้รอดจากสถานการณ์ที่พ่อไม่อยู่ เดี๋ยวนะลูก พ่อเขาไปก่อนนะ ข้ามือ โหอะไรมันเนี่ย ให้เราปกป้องไหนลองอ่านดิ ถ้าลูก ก็คือถ้าลูกเห็น ใครเนี่ยลูกก็ต้องเอาปืน ต้องเสียสละเอาปืนอันนึงให้กับเขานะลูก เอาปืนอะไรให้เขา เพราะถ้าเราไม่ให้ปืนเขา มันอาจจะเป็นปีศาจตัวหนึ่งก็ได้ โอ้โห โอเคขอปืนไล่ประโยชน์ออกมาหนึ่งก่อน อันนี้แหละปืน ยังไม่เอาปืนนี้ดิ เอาปืนนี้เราเบาสุดแล้วยังฆ่าคนหนึ่งยังไม่ตายเลย เอาเฮ้ย
โอ้ยยังไม่อยากตื่นเลยอยากง่วงนอนอยู่ โอ้ย
เออ
หนาวก็หนาว ในห้องเรียนหนาวมันไม่หนาวก็
เฮ้ยอะไรมึง ไปดิ ขอบคุณ ไหนลองยิงใส่ตัวเองดิ อ้าวเฮ้ย ปืนไม่มี damage นี่ปืนบ้าอะไรมั้งเนี่ยไม่มี damage โอ้ ข้างหน้ามาขอมาแล้ว เออ ประตูหายไปเลย โอ้ย ไหน เราต้องมาได้เกมแล้ว โอ้โหไก่ KFC มาไงเนี่ย
คุ้มเสกได้ที่แอป KFC จากดิวผู้พันวันอังคาร เป็นสั่งได้จันทร์ถึงศุกร์10 ชิ้น
KFC Thailand
แม่มึง
เฮ้ยมาเล่นเกมแล้ว เฮ้ยหลังงอไงเนี่ย เอ้ย ได้เกมแปดเที่ยงทงทั้งชี้เชียงชาเชียงโช ต่อสู้มันเร็ว เออเออเออ เออ เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ จะตายแล้ว ไป ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ง่วงจังง่วงจัง เห็นลุงเลยตื่นยังครับ
ยังครับ
ลุงเลยยังไม่ตื่นเหรอ
ครับ
พี่เสือ พี่อะ ทะเลาะอะไรกับอีซินเหรอจ๊ะ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหหน้าจอพังเลย เฮ้ยเขาเอาคอมใหม่มา เอาเฮ้ยคอมใหม่ คอมนี้น่าจะแรงน่าดูแหละ เฮ้ย ดีเท่าไหร่อ่ะ ประมาณโอ้โห2 ทุ่มละ ไหนลองอ่านเขาว่ามันจะ มีโอ้ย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 
ถึงบ้านฉันแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่ง
เฮ้ย ไหนลองอ่านดิ อันนี้ตี 2อะ ถ้าตี 2ลูกต้องไปอาบน้ำเผื่อลูกติดคำสาปเช่นลูกจะแบบ โอเครีบไปอาบน้ำเลยจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหรีบไปอาบน้ำเลย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อาบอาบอาบ โอ้โหฝนตกยังฝนตก โอเคหายฝนตกแล้วแต่ไฟกระพริบแทนอ่ะ โอเครีบอาบเลย อาบเสร็จแล้ว
ใช่เพราะว่าจุดของงานศพมันเป็นจุดที่จิตเราตกอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าจริงเพราะว่าตอนเช้ามา
เออ
เอาด้ายแดงไปผูกที่ประตูรถจริงเหรอใช่พี่ที่ถ่ายรูปส่งมาให้คนลุกพี่
โอ้ย โอ้โหอาบน้ำโคตรมันเลย ไหนก็มาดูเวลาดิ โอ้ 3 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย โอ้3 ทุ่ม ตี 3อะ เขาบอกว่าตี 3ก็คือเราต้องนอน นอน สวยเราต้องนอน นอนยันถึงจะถึงตี 1โอเคตาที่มันบอกเลย เราต้องนอนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นอนนอน นอน เออ แกไม่รอดแน่คุณอีสาน
Welcome to Battle Cats Pets Craft 3D.
เดี๋ยวก็ อันนี้คือ EP 1ก็จบไปแล้วนะ